สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หลังจากที่ไปกินข้าวกลับมาแล้ว พ่อเข้าไปข้างในแล้วบ่พ่อ
กล้าเข้าไปข้างในแล้วลูก
โอ้
โรงสีโรงสี
บ่กล้าบ่กล้าเข้าไป
เอาทำไมอ่ะเข้าไป ก็เพราะเรียกอยู่เมื่อกี้น่ะเรียกทุกคนเข้าไปทีมงานเข้าไปเลย
เข้าไปได้เลยเหรอคะ
ใช่เข้าไปเลย
ไม่กล้า เข้าไปได้เลยใช่ไหม แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะเพิ่งมาเหรอลูก
มานานแล้วค่ะแม่
เหรอ
สวัสดีค่ะ
เจอสาวๆไม่ได้เหรอคะ
อ่า
ไปแล้วสาวเรียก
ไป นี่นะคะ ใครอ่อนลงสี สวัสดีค่ะ
มาอีหลาหน่อย ฟ้าใส สถาพร
แม่สวัสดีค่ะ
ปังปัง สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อเข้าไปข้างในแล้ว
หลามาหอดโดนเลยไป
พ่อโดนแล้วค่ะแต่ว่าไปกินข้าว
นี่ย่างเข้าไปนี่ นี่ย่างเข้าไปบนนี้ ไปถ่ายคลิปไปถ่ายอะไรพ่อการใช้อะไรอยู่ในนี้หมดเลยนี่ พี่บอมแปม เข้าไปตรงนี้ได้เลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้บอกอะไรบอกเท่าไหร่ นอนดูเลยอ่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
อ้าวลูกฟ้าใสมาแล้ว อ่ะ
สวัสดี
ลุยลุยบอกอะไรอะไรใช่ได้
สวัสดีค่ะ คุณช่วย
โอ้ยมักแห้ง
แม่มาบอ
เออ
แม่บ่มา
มักแห้งอีเวน แม่สวัสดี
อีแววเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
โอ้ค่ะเรียบร้อยแต่นี่นะคะอีแหววตัวจริง
เรียบร้อย แม่เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
เกิดแล้วนะลูกใจเกิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ใส่ซองโตมาแหม มันก็เลยเป็นใส่ซองโตเพราะว่าสิไปประชุมต่อ
รูปอะไร
อยู่โดมแล้ว
เอาก็บอกไปหอนเวลาแล้วบ่าย 3เหรอ
บ่คันไปไส
ไปประชุม
เขานัดทุ่มหนึ่ง
กินยังอีก จะ50แล้วนะ จะ50
50
50น้ำหนัก
เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
50 ล้าน
40จ้ะ50ก็ซ้ำพี่มอนอยู่แล้ว อยู่อีกไกลอยู่ก็สิซ้ำพี่มอน พี่มอนเขี่ยจังว่าหา
พี่หมอนเท่าไหร่เนี่ย
ไปสั่งบ่
เอาที่จำได้
52 51ประมาณนี้แหละ50
นั่นแล้ว แล้วว่าสิลด <laughs> อยากซ้ำนี่ล่ะ
ฮะ มันทำนี่จังไดเย่พูดไง
อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้ยังไม่ถึง50 40
ของเท่าไหร่ ละ55
ฮะ
ละ55แล้ว
แม่นเหรอเจ้าของโตสูงเนาะเลยตัวเตี้ย สูงเท่าไหร่
สูงแต่อ้วน
ก็สิบ่ไล่ๆกัน
ทั้งสูงทั้งอ้วน มาแล้วเอื้อยบ่อ้วน
เอื้อยเคยอ้วนแล้ว
เอื้อย
จอยก็เคยจอยแล้ว
เอื้อยเฮ็ดจังไดเอื้อยคือจอย
อ้วนก็เคยอ้วนแล้ว
เอื้อยเฮ็ดจังไดเอื้อยคือจอย
พี่กินเม็ดแห้งไงเม็ดแห้งเม็ดเฟิร์น
เออเอออันนี้โฆษณาเนาะ
บ่แม่นโฆษณาบอกอีหลี อีหลีกินอีหลี กินแล้วมาแจกหมู่กินพร้อม เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ไปหาน้องแล้วบัดนี้
ดูสองรอบนะครับอยู่อยุธยาโอ้โหสุดยอดเลยครับผม
เมื่อวานนี้ยูทูบบอกว่าพันล้าน พันล้าน ยูทูบก็มาโปรโมทหนังทุกวันเลย ทำงานแต่ทำงานทุกวันเลย สวัสดีค่ะ รับแขกด้วย เปลี่ยนเป็นสั้น ไม่ใส่สั้นเหรอ เขียนไหม
พี่รอ
เขาดึงไปทางพุ่นเหรอเอาเบิ่งติล่ะน่ะ
ผู้ใดอะเอ่ย
พี่บ่ได้บังผู้อื่นบัง
ผีหลอกอีหลี
หญิงมีปัญหา
คนมาหา
ใคร
เดี๋ยวอิงสิตื่นเดี๋ยวอิงสิตื่น
ไม่นี่มาขอถ่ายรูปน้องหญิง เรียนปวดร้านมาด้วยสิ
แล้วก็คนหลายๆแลนด์ได้ผู้เดียว
เห็นคืออีหลี
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้เอื่อยเกือบไห้แล้วค่ะ ได้ <laughs> ตกใจพี่หลอก